มาถึงช่วงเวลาตอบคำถามกับพี่พิมพ์นะคะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามในหัวข้อเรื่อง ไม่ใช่เป็นการตอบคำถามมานั่งชิแชทคุยกันนะไม่ได้คุยกันอย่างนี้มานานแล้วใช่ไหมคะ เราจะมาคุยกันในหัวข้อ คลิปงานแต่งงานแล้วกันนะคะ คงจะยาวเลยแหละคลิปงานแต่งงานนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ มีทั้งหมด 51 คอมเมนต์นะคะ ไม่รู้จะได้หมดหรือเปล่าคะเพราะบางอันมันก็รันทิ้งไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ มาที่คอมเมนต์แรกนะคะ ที่มัน pop up เป็นน้องจิ๊บจับนะคะ นางมาคนแรกจริงๆค่ะ คนนี้ค่ะไลค์แรกจ้าขอบคุณมากนะคะ น้องจิ๊บแล้วน้องพิสุทธิ์สีชื่นสีชื่นอะไรนี่แหละค่ะ ปริ่มค่ะ พี่พิมพ์ซึ้งมากๆ ขอบคุณค่ะ พี่พิมพ์ก็ปริ่มเช่นกันค่ะ กุ๊กกิ๊ก เอ็มซ่านะคะ พี่พิมพ์น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นภาพที่ประทับใจมากค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ก็ยังประทับใจอย่างทุกวันนี้มานั่งดูทีวีเก่าๆ คลิปเก่าๆ วิดีโอเก่าๆดู น้องใหม่ๆนะคะ อยากโชคดีเหมือนพี่พิมพ์จังค่ะคงจะมีความสุขที่สุดเลย ก็ขอให้น้องโชคดีเจอคนที่รักและก็คนที่เข้าใจเรานะคะ น้องใหม่ พรชนกนะคะ ดูแล้ว happy จังหนูเป็นผู้หญิงแท้ๆไม่รู้จะหาสามีได้เลย พี่ก็เป็นผู้หญิงนะน้องพิมพ์ชนกน้องพรชนก พี่ก็เป็นผู้หญิงนะ โอเคล้อเล่นค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะสำหรับ เดี๋ยวคุณน้องก็หาแฟนเจอคนดีเองนะคะ น้องจิ๊ฟมีอีกแล้วค่ะจิ๊ฟจ้าอิจฉาพี่พิมพ์วันนั้นวันของเราจะมีไหมนะ มีค่ะน้องจิ๊ฟเชื่อให้ เชื่อพี่นะคะ ถ้าน้องจิ๊ฟทำตัวเป็นคนที่ดีนะคะ ไม่ทำตัวเก่งเรกเกเรนะคะ น้องจิ๊ฟเจอคนรักนะคะ น้องมดมิสนะคะ ปริ่มมากค่ะพี่พิมพ์ดูแล้วอยากมีอย่างนี้บ้างจัง โอมเพียงสมพรปากค่ะ น้องจิ๊บจ้ามาอีกแล้วค่ะ ป้าดพูดไว้ได้เป๊ะมากค่ะพี่พิมพ์พี่คงมีความสุขมากนะ จนบรรยายไม่ได้เลยว่าสำหรับชีวิตของสาวสองคนหนึ่งเนาะก็โอเคค่ะ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในชีวิตของสาวสองเนาะ ภารุวัฒน์คอนขำนะคะ ชอบมากเลยค่ะ อยากมีโอกาสแบบพี่บ้างจัง เดี๋ยวก็มีค่ะ สู้ๆ น้องนิซ่าซิ นิซ่าซิ อิจฉาค่ะ รักกันนานๆนะคะ โอเคค่ะ อิจฉาไม่เป็นไรแต่อย่าลิษยานะคะ โอเคนะคะ เลิศค่ะ จงใช้ชีวิตให้คนอิจฉา แต่อย่าทำให้ชีวิต ไม่ใช่สิ พูดผิดเดี๋ยวมาพูดใหม่แล้วกัน น้องบรรเจิดวงเล็บใหม่นะคะ รู้สึกดีๆทุกครั้งที่เข้ามาดูพี่พิมพ์ ขอบคุณมากค่ะ พี่พิมพ์ก็รู้สึกดีใจที่มีน้องๆ พี่ๆน้องๆทุกคนมาติดตาม แล้วก็คอมเมนต์นี่คอมเมนต์นู่น คอมเมนต์นี่นะคะ พี่พิมพ์อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ จอทรานนะคะ กิจกระจรนะคะ หนูร้องไห้ตามพี่พิมพ์ที่สุดของชีวิต พี่โชคดีจริงๆ หนูอยากมีวันนั้นบ้างเป็นชาติหน้าแล้วกัน ไม่แน่ค่ะ คนเราไม่รู้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะมาเองนะคะ อย่าไปวิ่งหามันนะคะ น้องนัทอาร์ติสวันแห่งความสุขจริงๆ ใช่ค่ะ จนทุกวันนี้ก็ยังเป็นความสุขที่ดีอยู่ค่ะน้องนัท เอก พิพัสกร นะคะ สุดยอดเลยค่ะพี่พิมพ์ ขอบคุณค่ะ ชาวทิพย์ หงสเวตนะคะ เห็นแล้วปลื้มมากค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องแอมปริญญากร มิส เชแพนของเรานะคะ ปริมปริมค่ะ เดี๋ยวน้องแอมก็มีค่ะ เชื่อพี่พิมพ์ได้นะคะ ต่อไปคิมจิรีดราม่าควีนนะคะ คุณคิมจิรีนี่ก็ดูแล้วฟินมากๆ แอบซึมตามมากเลยค่ะพี่พิมพ์ ขอบคุณค่ะ อย่าเป็นเจ้าสาวที่กลัวฝนนะ ออกมาได้แล้ว เชษพิเชษนะคะ ดูคลิปแล้วดีใจกับพี่พิมพ์มากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวีวีวีขี้นักในขี้ฮักไหน <laughs> ขอให้พี่พิมพ์ครองรักกันจนแก่เฒ่านะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่พี่พิมพ์จะสาว 2,000 ปีนะ น้องกันกันตะพลนะคะ ดูแล้วปริ่มปริ่มปลื้มปริ่มมาก ขอให้รักกันนานๆนะครับ พี่พิมพ์ ขอบคุณค่ะ ถ้าน้องมีความรักก็ขอให้น้องมีความรัก ยั่งยืนนานเช่นกันนะคะ อาลีลักษ์ทวนชะเอมนะคะ แอบน้ำตาซึมตอนสวมแหวน น้ำตาแตกเลยค่ะ ตอนที่โดนสวม <laughs> แอนนี่กิดแอนนี่ไกด์แต่งที่เวรว่าสาวหน้าหน้าฮักคณาจ้าเอ้ยกับคนเมืองน่านสวัสดีเจ้าพี่แอนนี่ โอเคเขาก็เป็นคนเมืองน่านเหมือนกันเนาะ ภูชิตาอรันรุ่ง เกรียงค่ะ สุดจะบรรยายยินดีด้วยนะคะ อ่านชื่อใครผิดก็ถูกขอโทษด้วยแล้วกันนะคะ ใหม่ โนบินะคะ ขอให้มีความสุขแบบนี้ตลอดไปนะคะ ดูทุกคลิปเลยค่ะ เวลาเหนื่อยๆก็หายเหนื่อย ขอบคุณทุกคลิปที่ลงคลิปดีๆให้ดู ขอบคุณมากค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ หนึ่งเจ้าสาว Wedding Studio ดีใจแทนพ่อคุณแม่คุณ คุณพ่อคุณแม่ของพี่พิมพ์มากค่ะ สวยมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ หนึ่งเจ้าสาว Wedding Studio เป็นคู่ที่ประทับใจมากน้ำตาซึมดีใจกับคุณพิมพ์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ โซย่า นะคะ ดูแล้วจะร้องไห้ปลื้มแทนมากเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ มันเป็นวันที่เรามีความสุขที่สุดเลยค่ะ น้องโซย่า อนุสรานะคะ งามขนาดเจ้าพี่พีมขอบคุณเจ้า จีออน กูดรัก จิโยเน่หรืออะไรอย่างนี้นะคะ หรือชื่อพี่อ่านไม่ถูกขอโทษด้วย ฝีมือตัดต่อสุดยอดค่ะ เก่งจังราบรื่นอิ่ม พยายามนั่งดูชั่วโมงกว่าค่ะขอบคุณมากค่ะ เมรีนะคะ น่าอิจฉามากค่ะ เจ้าสาวสวยมากๆโอเคค่ะ อิจฉาได้แต่อย่าริษยานะคะ โอเคค่ะ บายพาส พี่พิมพ์สวยไม่เคยเปลี่ยน ขอบคุณค่ะ น้องคนนี้ทำให้ดูซิยิ้มจะถึงรูหูอยู่แล้ว พัชราภาศรีวิเชียรอุ้ย นามสกุลเหมือนนางสาวไทยประกวดนางงามเลยชอบชอบ พี่พิมพ์เรอค่ามากค่ะ ดูแล้วน้ำตาไหล ปริ่มที่สุด ขอบคุณเจ้า รัชนีกรวิริยะกิจรงรอนน้ำตาไหลตอนเจ้าบ่าวสวมแหวนนี่คนที่สองแล้วนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ วรรณราจินานะคะ ดูแล้วมีความสุขตามไปด้วยค่ะ ขอบคุณที่ให้มีรอยยิ้ม ยิ้มด้วยความยินดีค่ะ ลีน่านาจานะคะ หลังประตูเงินหลังประตูทอง คู่ท้ายที่ยืนข้างๆพี่พิมพ์ใช่พี่ซูปะคะ ใช่ค่ะ อีนางซูค่ะ อีน้องซูของพี่พิมพ์เองค่ะ วินนี่วะนะคะ ดีใจด้วยนะคะ พี่พิมพ์โชคดีจังเลยค่ะ ก็ถือว่าโชคดีสำหรับสาวสองในหลายๆคนนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ น้องแกมบัมนะคะ หนูดูแล้วร้องไห้เลยค่ะ ซึ้งกว่าวิดีโอดาราอีก ไปเปรียบกับคู่โตโน่ได้ไหม เอาลงวันเดียวกับคู่โตโน่กับแตงโมเลยนะ <laughs> ฟังนะคะ ดูแล้วมีความสุขมากค่ะพี่พิมพ์ปริมเวอร์ ปริมเช่นกันค่ะ เรนโบว์พลัสงามแต่ว่า งามแต่แต่เจ้า ขอบคุณค่ะ จีนชนัญญานะคะ พี่จีนนะคะ น่ารักงามฝุดฝุดขอบคุณฝุดฝุดค่ะ <laughs> นะคะ ปัญจภานะคะ แม็กกี้นะคะ ดูแล้วปลื้มปิ่มปิติตื้นตันมากค่ะ สวยมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ B for Jeep อุ้ยหนูเคลิ้มตามดีใจด้วยนะคะ อีกรอบนะคะพี่พิมพ์ ขอบคุณค่ะ Wonder Eyes น้อง Wonder Eye ของเรานะคะ น้ำตาไหลตามเลยค่ะ ตอนพี่ร้องไห้ตอนผูกข้อแขน พี่เป็นสาวสองที่ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักมาก ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาน่าภูมิใจมากค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ ก็น้องเขาบอกว่ารักพี่และยอมรับในตัวพี่เป็นตัวอย่างได้ดีค่ะ พี่ก็เป็นตัวอย่างดีๆอย่างนี้ตลอดไปนะคะ แซนนี่นะคะ พี่พิมพ์น่ารักมากเลยค่ะ อยากแต่งมั่งจังอิจฉา เดี๋ยวก็มาเองนะคะ แตงโม อุ้ยแตงโมหรือเปล่ากับโตโน่ไม่ใช่นะคะ สวีตี้นะคะ แตงโมสวีตี้พี่พิมพ์สวยมากๆเลยค่ะ ดูแลปลื้มใจจัง มากิโขงเต้ย ดีใจแทนพี่พิมพ์ค่ะ จะร้องไห้ตามวู้หาคนที่รับดอกไม้แท้ ชีเป็นสาวสองค่ะ ตอนนี้ชีก็แต่งงานกับชายไทยแล้วนะคะ ผูกข้อไม้ข้อมือที่เมืองน่านด้วยนะคะ ซีเมรัตริน ตอนพี่สวมแหวนคนที่สามแล้วบอกว่าร้องไห้ปลื้มปริ่มเหมือนกัน หนูน้ำหนูแหม่ม หนูแหม่มแหม่ม คนเราเกิดมามีคู่กันแล้วไม่ยากที่จะหากันเจอใช่ค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ฟากฟ้าไกลกันแค่ไหนก็เจอกันได้นะคะ ณัฐปรางนะคะ น่ารักมากดูแล้วซึ้งขอบคุณค่ะ เบญจภานะคะ โชวริตนะคะ ชาวริตนะคะ ดูแล้วปลื้มมากๆค่ะพี่พิมพ์ ไนท์เมคอัพออสเตรเลีย ชอบพิธีหลั่งน้ำสัง พิธีพิมพ์ดูสวยด้วยผู้ดีมากครับปลื้มเห็นแล้วอยากแต่งบ้างจุงเบย ก็แต่งจุงเบยจุงเบยนะคะ แล้วก็เห็นคลิปอันนึงที่ใน Facebook เป็นเพื่อนเบียร์นะคะ เป็นเพื่อนเบียร์นะคะ เป็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นเพื่อนของพี่พิมพ์เองค่ะ อ๋อเพื่อนเบียร์คะเพื่อนแต่งเมื่อ7 ปีที่แล้วแล้วค่ะ 7-8 ปีที่แล้วนี่เอาคลิปให้น้องเขาลงกันเข้าใจไหมคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการกดไลค์นะคะ คลิปนี้ก็ ปลื้มอะค่ะ แบบว่า ทั้งหมด 51 เห็นไหมคะ ก็นี่นะคะ ก็ขอขอบคุณจากใจจริงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ คำอวยพร ความดีใจต่างๆ นานาที่ทุกคนมอบให้พี่พิมพ์ตรงนี้ ขอย้อนกลับไปสู่พี่ๆน้องๆทุกๆคนหลานๆทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปพี่พิมพ์ที่ตามพี่พิมพ์ขอให้ประสบผลสำเร็จในความรัก เป็นที่รักใคร่ของครอบครัว มีครอบครัวที่สมบูรณ์ ขอให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองกันทุกๆคนนะคะ สาธุค่ะ บุญรักษาค่ะ บ๊ายบาย